สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เรามีบอนสีตัวเก่านะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ตัวนี้นะคะ ชื่อว่าบอนสีกุมภกรรณค่ะ นี่นะคะ ลักษณะสีและใบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบว่าพื้นใบเป็นสีแดงนะคะ ขอบสีเขียวหยักๆหน่อยนะคะ แล้วก็กลางใบนะคะ ก็จะมีสีเขียวอมชมพูนะคะ สลัดอยู่กลางใบอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าสีฝังอยู่ในเนื้ออย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นทุกใบนะคะ บางใบก็จะออกชมพูเข้ม บางใบก็จะออกสีขาวเลยนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะคะ กุมภกรรณแท้นะคะ จะต้องมีหูหลังใบนะคะ เพื่อนๆ หูแบบไหนนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะสำหรับหูของกุมภกรรณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะต้องมีทุกใบ อ่า เดี๋ยวให้ดูใบเก่าที่เราได้ตัดทิ้งไป เพราะว่าใบมันแก่แล้วนะคะ นี่ลักษณะของหูจะมีลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลักษณะของหูนะคะ จะมีหลังใบนะคะ นี่เป็นแบบหยักๆเป็นหูเป็นเป็นแบบ นี่นะคะ เป็นกรวยออกมาแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ กุมภกรรณจะต้องมีหูหลังใบนะคะ ส่วนสีลายนะคะ นี่จะเป็นแบบว่าอมชมพูอมขาวแบบนี้นะคะ พื้นใบจะเป็นสีชมพูเข้มหรือว่าแดงเข้มเลยนะคะ มีสีเขียวปะปนกันไปบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบอนตัวเก่านะคะ ที่มีความสวยงดงามมากนะคะ ดูสวยดูโดดเด่นมากเลยนะคะ นี่อันนี้คือแม่พันธุ์ของเรานะคะเพื่อนๆ อันนี้เราถ่ายให้เพื่อนๆดู อันนี้เราเปลี่ยนกระถางใหม่ เปลี่ยนไซส์ใหม่นะคะ เพราะว่าดินของเขาเริ่มมีการแน่นแล้วนะคะแล้วอันนี้ส่วนดินก็จะเป็นใบก้ามปูผสมใบมะขามขี้วัวเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนไซส์รู้สึกว่าหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีเขี้ยวเยอะ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกหน่อน้อยๆข้างหัวนะคะ เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็กะว่าจะให้เขาใหญ่อีกสักนิดนึง เวลาเขาแตกมาเป็นพุ่มใหญ่ก็จะแน่นกอนี้เลยนะคะ เราก็สามารถแยกได้นะคะ นี่ มีความสวยสดงดงามมาก ลายใบลายสีใบนะคะ ก็ดูแบบมีความโดดเด่น มีความสวยโดดเด่นมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ข้อสังเกตของอ่าบอนสีกุมภกรรณนะคะ จะต้องมีหูหลังใบนะคะ แล้วก็ลายสีนะคะ จะต้องเป็นแบบสีแดงสด แล้วก็จะมีสีชมพูอมขาวอย่างนี้นะคะ ปะปนอยู่ที่พื้นใบอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้า เนี่ยค่ะ ส่วนก้านนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะ กระถางนี้ก็จะมีประมาณสองหัวใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนไซส์เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนลูกน้อยๆนะคะ ที่เราได้ทำการผ่าไปแล้วก็แยกหัวนะคะ แล้วก็ได้จำหน่ายต่อลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มีลูกค้ามารับกันถึงบ้านเลย เพราะว่าลูกค้าบางท่านชอบสะสมไม้เก่าไม้โบราณนิดนึง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับบอนสีกุมภกรรณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ เอาบอนสีกุมภกรรณนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่า อาอยากปลูกไม้ บอนสีนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ ตอนนี้มีขายในกลุ่มค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ราคาอันนี้เราบอกกันไม่ได้นะคะ เพราะว่า แล้วแต่บางเจ้าเขาขายกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไปซื้อกันในกลุ่มนะคะ ก็ขอเขาดูหลังใบได้นะคะ เพราะว่าหลังใบจะมีหูเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ